กินข้าวแลงแล้วบ่มีเวียกมีงานก็พากันเล่นโทรศัพท์โลดเนาะ ไทเฮาก็ได้ แต่กี้แต่ก่อนบ่ได้เบิ่งเด้โทรศัพท์เนาะ ว่าแต่กินข้าวแลงแล้วนั่งหน้าจอโทรทัศน์ บัดซุมื้อนี้ล่ะบ่ได้เบิ่งจักเทื่อโทรทัศน์ก็จักว่าเป็นจั่งใด พระเอกนางเอกก็จักว่าเป็นผู้จั่งใด ชื่อว่าจั่งใด ซุมื้อนี้ล่ะบ่ได้เบิ่งจักเทื่อ มันละต่างตาเก่าตาหลังซั่นเดะ จักว่าหนังจักว่าละครชื่อว่าจั่งใดซุมื้อนี้ จักว่าเขาเล่นหรือบ่เล่นซุมื้อนี้ก็ได้ จักช่องเจ็ดช่องห้าช่องสามจักเขาเล่นหรือบ่เล่นซุมื้อนี้ก็ได้ เราบ่ได้เบิ่งจักเทื่อเบิ่งแต่โทรศัพท์ เคลียร์ไปลบไปลบมาอยู่นี่ล่ะ เข้าหม้องหั้นแล้วก็ออกหม้องนี้ กดเข้าหั้นแล้วก็ออกหม้องนี้อยู่นี่ล่ะ กลับไปกลับมาอยู่ บ่ได้เบิ่งจักเทื่อโทรทัศน์ มันละบ่มันละต่างเก่าต่างหลังบ่คือแต่กี้แต่ก่อนเนาะ คันแต่กี้แต่ก่อนว่าแต่กินข้าวแลงแล้วนั่งหน้าจอโทรทัศน์จ้องหนังถ้าเบิ่งหนังนะถ้าเบิ่งหนังถ้าเบิ่งละคร มันละเปลี่ยนไปเบิดซุมื้อนี่ เปลี่ยนเบิดซุแนว แต่คนก็บ่คือเก่าแหม จิตใจคนก็บ่คือเก่าซุมื้อนี่ ย่างกายหน้าเรือนก็บ่เอิ้นกินข้าวจักเทื่อซุมื้อนี่ จักว่าเป็นจั่งใด ข้อยย่างกายหน้าเรือนเพิ่นเพิ่นบ่เอิ้นข้อยกินข้าวจักเทื่อซุมื้อนี่แต่กี้เอิ้นดีดีบัดซุนี้น่ะบ่เอิ้นคือมันซังข้อยซะใดบุนี่เนาะ ย้านแม่นซังอยู่ ซุเที่ยสิเอิ้นแหมบัดนี้บ่เอิ้นแหมบ้ามาต่างเก่าต่างหลังแท้ซั่นดอก แต่ผัดโควิดมานี่ล่ะล่ะบ่เอิ้นจักเที่ย มันละเป็นต่างเก่าต่างหลังซะเดะ คือมันซังข้อยบุนี่บ่เอิ้นกินข้าวจักเที่ย แต่ว่าเพิ่นกายมาข้อยก็บ่เอิ้นคือกันล่ะวะ เปลี่ยนกัน